สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ นิโคลัส มิเคลสันนะครับเปิดใจเมื่อได้ลงเล่นร่วมกับโจนาธานเข็มดีในทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก โจนาธานเข็มดีนะฮะปะการังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูง190 เซนติเมตรได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในยุคของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาทาดาอิชิอิเตรียมลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน ในศึก LP Bank Cup 2024 ที่ประเทศเวียดนาม ล่าสุดนะครับลูโซ นิโคลัส มิเคลสันนะครับวิงแบ็กพลังม้าลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เปิดใจถึงการได้ลงเล่นร่วมกับโจนาธานเข็มดีเพื่อผนึกกำลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก การเล่นกับโจนาธานเข็มดีอีกครั้งตัวผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีและสนุกกับการเล่นกับเขาตัวของโจนาธานทำงานได้ดีกับสโมสรเช่นกันส่วนตัวผมสภาพร่างกายตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยฟิตปริยะหลังได้ลงสนามในลีกอย่างต่อเนื่องและไม่มีปัญหาอะไรโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับมีคิวพบกับทีมชาติรัสเซียทัพ 33 ของโลกในวันที่ 7 กันยายนนี้ต่อด้วยพบกับเจ้าภาพเวียดนามในวันที่ 10 กันยายนนี้ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งนี้นะฮะจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกด้วยนะครับสุดยอด กุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาชุดU20 ปีพูดถึงวิธีการเล่นของทัพช้างศึกชุดบูล็อกกุนซือฟ้าขาวอาร์เจนตินายกทีมชาติไทยU20 ปีเล่นดีทำเอาอาร์เจนตินาเจองานยากสุดก็ลงหลังจากการแข่งขันฟุตบอลโซเอสออนยูสคัพณมองดองเมนสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยชุดบูล็อกชุดU20 ปีแพ้กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดU20 ปีไป 2-0 ล่าสุดนะครับคาร์ดิโอกุยารีกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาU20 ปีนะฮะกล่าวชื่นชมทีมชาติไทยว่าเล่นได้ดีมากและทำให้ทีมชาติทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาเจองานที่ยากลำบากทีมชาติไทยเตรียมตัวในการดวลกับเราได้ดีมากๆจนทำให้เราต้องเจอกับงานที่ยากลำบากกุยารีกล่าวไทยเล่นได้ดีและเราภูมิใจที่เอาชนะทีมที่แข็งแกร่งได้แบบนี้ ช้างศึกชุดใหญ่ประเดิมซ้อมมือแรก โค้ชคณะลูโซตั้งเป้าคว้าชัยทั้งสองเกม โค้ชคณะมิเคลสันนะครับสองแข้งทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เผยถึงการได้เจอคู่แข่งอย่างรัสเซียและเวียดนามในการอุ่นเครื่องในศึก LP Bank Cup 2024 เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.ณ สนามซ้อม BG TC1 ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับลงทำการฝึกซ้อมครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล LP Bank Cup 2024 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนี้นะครับ โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายและการปรับตัวกับความสัมพันธ์ภายในทีมและการเล่น การฝึกซ้อมนะครับในครั้งนี้โค้ชคณะคำยกกล่าวว่าผมรู้สึกดีใจที่ได้ติดทีมชาติไทยทุกครั้ง และการได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำให้รู้สึกดีใจเป็นพิเศษ ตอนนี้ผมมีความมั่นใจในฟอร์มการเล่นส่วนตัวของผมเหลือแค่ประตูแรกที่ยังไม่มาในฤดูกาลนี้ ผมจะพยายามทำให้เต็มที่และดีที่สุด พร้อมที่จะซ้อมกับรุ่นพี่เก่งๆหลายคน น่าจะช่วยให้ตัวผมสามารถยกระดับให้ดีขึ้น การมาติดทีมชาติมีความตื่นเต้น เพราะทุกคนต่างมีฝีเท้าที่ดี และมารวมตัวกัน ผมดีใจมากๆนะครับ ถ้าตัวผมได้โอกาสลงเล่น ผมจะพยายามทำเต็มที่ และอยากจะช่วยพี่ๆทำตามเทคนิคที่โค้ชวางเอาไว้ การติดทีมชาติครั้งนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ฝากแฟนๆติดตามดูตัวผมด้วยกับทีมชาติไทยด้วยนะครับหวังว่าจะได้นำประสบการณ์ในการเล่นในทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพราะว่าคำว่าชุดใหญ่น่าจะเจออะไรที่แตกต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้ ตอนนี้รู้ว่ามีชื่อก็ดีใจกับตัวเองครับ ส่วนนิโคลัส มิคเคลสันกล่าวว่าเราคาดหวังและเชื่อว่าเรามีโอกาสที่ชนะทั้งสองเกม และถือเป็นการลงทีม ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีด้วย ที่ได้ลงเล่นกับทีมชาติรัสเซีย ซึ่งผมรู้ดีว่ารัสเซียเป็นทีมที่ดี นักเตะส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปแม้จะเป็นนักเตะในลีกประเทศ แต่คุณภาพของลีกก็ถือว่าสูงมาก เราต้องไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เลย ขณะที่การเจอกับเวียดนามถือเป็นคู่แข่งของเรา ผมเคยเจอกับเวียดนามมาแล้ว สมัยตอนเล่นอยู่ 23 ปี ยังจำได้ว่าเวียดนามมีคุณภาพสูสีกับเรา และมีพลังงานในการเล่นสูงนะครับไม่มีข้อแก้ตัวเอกนิษฐ์ได้ออกมาขอโทษ กรณีขอถอนตัวทีมชาติไทยครั้งที่แล้ว ย้อนถึงสภาพจิตใจณตอนนั้นนะครับ แก้ไขใหม่แล้ว เอกนิษฐ์ปัญญานะครับตัวรุกของอุระวะเรดไดมอนด์ในศึกเจลีกออกมาขอโทษกับการถอนตัวทีมชาติไทยครั้งที่แล้ว พร้อมย้อนถึงสภาพจิตใจณตอนนั้นด้วย ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นเจบุกเอกนิษฐ์ปัญญาตัวรุกสัญญาเช่าแห่งปีศาจแดงเอเชียอุระเรดไดมอนด์ทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นลีกสูงสุดของเจลีกประเทศญี่ปุ่น ได้ออกมาขอโทษกับการถอนตัวทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาซาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น ในครั้งที่แล้วพร้อมย้อนถึงสภาพจิตใจณตอนนั้นด้วย โดยดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้ออกมากล่าวว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณโค้ชมาซาดะอิชิและสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับที่เลือกผมกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในครั้งนี้ จากที่ณตอนนั้นมีกระแสข่าวดราม่าค่อนข้างเยอะ ถ้าพูดถึงสภาพจิตใจ ตอนนั้นผมก็ไม่แก้ตัวพร้อมน้อมรับทุกคำวิจารณ์ แล้วก็อยากขอโทษกับทุกๆฝ่ายด้วยเลยครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอันนี้เพราะจริงๆแล้วผมก็มีส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเกียรติและรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ ก็พยายามที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและผมก็ได้มีการพูดคุยกับมาซาอิชิเอะ ที่ญี่ปุ่นแล้วในตอนที่เขาไปดูการซ้อมที่ญี่ปุ่นของผมส่วนการไปค้าแข่งที่ญี่ปุ่นกับอุระเรดมอนผมได้ประสบการณ์เยอะทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวผมโดยเฉพาะการที่โค้ชคนเดิมกลับมาก็เคยร่วมงานกันมาก่อน ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของเขา ผมก็จะพยายามพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในการลงเล่นนะครับ ซึ่งเจ้าบุ๊กนะฮะเอกนิษฐ์บัญญามีชื่อติด1ใน 23 ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับในศึก LP Bank Cup วันที่ 5 ถึง 10 กันยายนนี้ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามโดยทีมชาติไทยพบกับทีมชาติรัสเซียและเวียดนาม ซึ่งนัดแรกนะครับจะเจอกับทีมชาติรัสเซียวันที่ 7 กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย2 ทุ่มตรงและวันที่ 10 กันยายนเจอกับเจ้าภาพเวียดนามนะครับตามเวลาประเทศไทย2 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทั้ง2นัดนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 กันยายนนะครับ